อันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านนะคะ ติดกับภูเขา เก็บภาพบรรยากาศให้ดูข้างนอก เราลงจากรถบัสแล้วเราก็จะเดินเข้าบ้านนะคะ ไม่ไกลค่ะ วันนี้ถ้าฝนจะตกนะคะ ดูท้องฟ้าค่ะ มืดครึ้มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าบ้านกันค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ หลังจากฝนไม่ได้ตกนานก็หวังว่าวันนี้ฝนจะตก ฮัลโหล
Hello.
มีกินพลาสติกครับ อันนี้ค่ะเป็นดอกลิลลี่ สวยมากๆเลยค่ะ กำลังบาน อยู่ข้างๆดอกลาเวนเดอร์นะคะ นี่ดอกลาเวนเดอร์ของเรา บานสวยมากๆค่ะ